นี่ลุงใหญ่ ค่อนข้างหิวกระหายคลิปนะครับ เพราะว่าจะทำคลิปตุนไว้เยอะๆได้แล้ว ตอนนี้แล้วสามารถถ่ายยาวๆได้ 20 นาทีด้วย แล้วก็ ทำคลิปได้เยอะมาก เก็บไว้ในคอม เก็บไว้ใน สต็อกไว้จนล้าสมัย วันนี้จะขึ้นไปสัมภาษณ์แม่ตามสัญญา เบา สัญญาว่ามี เจ๊หมวยเกมจะกลับบ้านแล้ว ร้องจะหาลูกอย่างเดียว บายบายกล้องหน่อยสิ2 นิ้วหน่อยสิ2 นิ้ว <laughs> 2 นิ้ว <laughs> 2 นิ้วเรียล้อเลียนลุงใหญ่ เข้าไปหาแม่ ไม่รู้แม่จะให้สัมภาษณ์หรือเปล่า ไม่มี แม่อยู่ที่ไหนอุ้ย แม่กำลังจะออกนะจากห้องน้ำ นั่งรอเลย ชีวิตประจำวันแม่ อยู่ตรงนี้แม่มีห้องน้ำส่วนตัวในห้องนะ ห้องนอกนี้เป็นห้องสาธารณะ ข้างในห้องแม่มีห้องน้ำต่างหาก นั่งรอแม่เข้าห้องน้ำประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว ก็ไม่เป็นไร รอได้แม่ยังเคยรอเราที่โรงเรียนตั้งนานกว่านี้อีก ก็โอเค ตอนนี้ก็ขอให้ดูหมวกลุงใหญ่ไปก่อน หมวกลุงใหญ่ สวยไหม ปากกาลุงใหญ่สวยไหม ของแท้นะเนี่ยไปเดินเนี่ยก้มๆเงยๆเนี่ยได้อันนี้มาเนี่ย 2-3 ปีแล้วเนี่ย สุดยอดเลยได้มาจากเล่ น้องเล่ ขายมาให้1,000 ดูป้องของแท้ Make in France ราคาก็ไปกดดูแล้ว ไม่บอก เดี๋ยวเล่มันได้ยิน ว้าวนี่8 โมงแล้วนัดดร.ดันชัยไว้ 8:30ที่ปั๊มปตท. ถ่ายให้ดู ความสวยงามของพื้นบ้าน บ้านแบบโบราณ ประยุกต์ ทำไม ทำจนเป็นบ้านคาทอลิก ที่สวยงามที่มีความ รักชาติ ศาสน์กษัตริย์ แล้วก็นี่ถนนทางเข้าบ้าน ก็ในบ้านก็เป็นอย่างเงี้ยครับให้ดู พื้นมันอย่างเงี้ยน้องสาวขยันมาก ถูบ้าน ให้ดูสิ่งที่เพื่อนๆไม่รู้อันหนึ่ง ที่ บ้านคาทอลิกส่วนใหญ่จะมีอันนี้คือ เขาเรียก อะไรตู้พระ มีพระอยู่ในนี้เยอะเลย อันนี้แม่พระนิรมน แล้วก็ มี ตู้บรรพบุรุษ ของเรา น้องชายรับปริญญา 3-4 คนน้องชาย รับปริญญา2 คนน้องสาวอีก3 คน 5 คน อีก4 คน เลี้ยงหมูรวมทั้งลุงใหญ่ด้วย ก็ เสียสละให้น้องเรียนไป แม่ไม่ออกจากห้องน้ำสักที ให้ดูความสวยของบ้าน บ้านนี้เป็นบ้านโบราณนะ แต่ว่าน้องเนี่ยพัฒนาทำมาสวยมาก ก็ค่อยๆทำทีละนิดทีละหน่อยไปเรื่อย ทีละหน่อยทีละนิด จนบ้านสวยขนาดนี้ ดูซิลุงใหญ่คนไหน ครอบครัวลุงใหญ่ อ๋อแม่อยู่ห้องน้ำ แม่อยู่ห้องน้ำ เดี๋ยว รอ5 นาที โอเคเดี๋ยว ช่วงที่นั่งรอแม่ลุงใหญ่ขอ ให้สัมภาษณ์นิดนึงก็แล้วกัน อ้าวแล้วใครจะเป็นคนสัมภาษณ์ล่ะ ก็ลุงใหญ่นี่แหละสัมภาษณ์ลุงใหญ่ว่า คิดยังไง เกี่ยวกับ การดำเนินชีวิต การดำเนินชีวิตเนี่ยมันก็ ลุงใหญ่เนี่ยต้นทุนถูกต้นทุนราคาถูกมากเพราะว่า เกิดมาในครอบครัวที่ค่อนข้างจะยากจนนะครับมีลูกเยอะ ก็คิดดูลุงใหญ่คนโตแล้วมีน้องอีก8 คนรวม9 คนก็ชีวิตจะเป็นยังไงก็คิดดูแล้วกัน สำหรับชีวิตชาวสวนจนๆมีที่อยู่11 ไร่3 งาน 20 วาคือที่แปลงนี้ เนี่ยที่แปลงนี้ เก็บมะพร้าวมาซื้อข้าวสารให้ค่าเทอมลูก ส่งลูกไปโรงเรียน ชีวิตก็เป็นอย่างเงี้ย แต่ว่าลุงใหญ่เนี่ย ไม่รู้จักกับความจนเลย คือ ตั้งแต่เป็นนักเรียนก็พยายาม ใช้เงินแบบระมัดระวังรู้จักใช้ รู้จักเก็บ เผื่อเหลือเผื่อขาดอยู่เสมอ รู้จักอดออมช่วงเป็นนักเรียน แต่พอโตขึ้นมาแอนตี้คำว่าอดออมเพราะอดนี่ก็ลำบากอยู่แล้วยิ่งออมยิ่งลำบากใหญ่ ก็คือ ใช้อย่างค่อนข้างสบายหน่อย ก็ ไม่ลืมระวังตัวแล้วก็ใช้ของที่ราคาถูก ชีวิตก็เลยไม่เคยประสบกับความ ขาดแคลนเท่าไหร่นักไม่ค่อย ก็เลย ถึงแม้ว่ามีเงินอยู่ในธนาคารน้อยแต่ มีตลอด ไม่เคยเป็นหนี้ใคร ไม่เคยสร้างหนี้แล้วก็ มีความสุข มากกว่าคนรวยๆที่ เซ็นเช็คแล้วเช็คไม่ผ่านบ้าง นอนคิดถึงคนมาทวงหนี้เพราะว่าลงทุนไปเยอะ ลงทุนอะไรต่างๆแม่มาแล้วมั้ง แต่ว่า หมุนเงินไม่ทันแต่ว่ามีทรัพย์สิน มีอาคารใหญ่มีที่ดินมีรีสอร์ทมีอะไรมากมายแต่ว่านอนสะดุ้งผวาอย่างนั้นลุงไม่เอา เพราะว่าชีวิตมันสั้น ลุงใหญ่ก็เอาแบบ อยู่แบบสบายๆแบบ ระมัดระวังอย่าให้เงินขาดธนาคารอย่าให้เงินขาดมือ แล้วก็ ไปสัมภาษณ์แม่ โอเค ปรากฏว่า สัมภาษณ์แม่ไม่ได้ แม่ไม่ยอมรับแขกแม่นั่งอยู่ในห้องน้ำชั่วโมงกว่า โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าไม่รู้แม่จะยังรออยู่ให้สัมภาษณ์หรือเปล่า กลับแล้ว นัดด็อกเตอร์นำชัยไว้